เขาให้หนึ่งศอกยาวแค่นี้แล้วมันจะได้เยอะไหมอ่ะ มันก็ได้แปดเก้าสิบเมตรนะ แต่ถ้ายาวอย่างนี้มันจะได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร ถามต่อครับพี่เสื้อเหลืองเห็นใส่เสื้อการปกครองมาพี่เสื้อเหลืองครับ ข้าวเปลือกหนึ่งกิโลมีกี่เม็ด ยิ่งใหญ่เลยใช่ไหม รวมยังไม่รู้เลยข้าวเปลือกหนึ่งกิโลมีสามหมื่นเมล็ด เอาแบบเต็มที่นะ เต็มที่นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพของเราจริงๆได้ไหมทำให้ได้อย่างที่ผมพูดได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ชุดนี้ครับช่วยได้ ช่วยได้ แล้ววันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับก็บอกปิดหมดเวลาแล้วเจ้าหน้าที่มายัง ชุดนี้เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่ามาขายของอีกแล้ว ใช่ครับไม่ขายของจะมาทำไม ผมไม่ขายที่อื่นเขาก็ขายแต่วันนี้มาบอกว่าถ้ามันมีประโยชน์กับพวกเราซื้อไปเถอะครับหนึ่งชุดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจองไว้ก่อนยังไม่ต้องเก็บตังค์นะของมาส่งที่นี่ก่อนเราค่อยจ่ายแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้า จ่ายแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าต่อชุดแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เหลือเราค่อยจ่ายดีไม่ดี
ดี
ดีไหมครับ
ดีครับ
ไม่กล้าตอบเลยดีไม่ดี
ทดสอบเบิ่งก่อนเป็นพนะ
ทดสอบก่อนก็ได้
ถ้าดีรับไป
วันนี้